สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสนใจแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่โรนัลโดได้เปรยนะครับว่าอาจจะพร้อมแขวนสตั๊ดทันทีหากทีมชาติโปรตุเกสได้แชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ยังคงเป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องครับสำหรับโรนัลโดของเรานะครับเมื่อมอร์แกนเนี่ยถามว่าได้มีการวางแผนเกี่ยวกับการแขวนสตั๊ดไว้อย่างไรครับผมอยากเล่นสักอีกสักสองสามปีครับผมอยากจบอาชีพที่วัยสี่สิบปีเพราะคิดว่าช่วงวัยสี่สิบปีเป็นวัยที่ดีแต่ผมไม่รู้นะผมไม่รู้อนาคตบางครั้งคุณวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตของคุณครับและอย่างที่ผมบอกไปหลายครั้งว่าชีวิตนั้นไม่มีวันหยุดนิ่งและคุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โรนัลโดกล่าวเสริมว่ามันยากที่จะบอกในตอนนี้มันเป็นเพราะว่าตอนนี้อารมณ์ของผมกำลังมุ่งมั่นกับฟุตบอลโลกมันอาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของผมครับแน่นอนว่ามันเป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ห้าของผมแล้วแต่อย่างที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากฟุตบอลโลกนี้นะครับอย่างที่บอกคุณไปแล้วนะครับและผมจะพูดอีกครั้งคือแฟนๆเนี่ยจะอยู่ในใจผมเสมอครับเมื่อถูกถามว่าเขาจะแขวนสตั๊ดหรือไม่หากทีมชาติโปรตุเกสได้คว้าแชมป์รายการนี้ซึ่งโรนัลโดตอบว่าใช่ผมจะแขวนสตั๊ดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมองโลกในแง่ดีครับทีมชาติโปรตุเกสมีโค้ชที่ยอดเยี่ยมและเรามีนักเตะรุ่นใหม่ที่ดีครับผมตั้งตารอที่จะลงเล่นในฟุตบอลโลกครั้งนี้มันอาจจะเป็นไปได้ยากมากมากกว่าทุกครั้งก็เป็นได้แต่แน่นอนว่าเราแข่งขันกันก่อนครับโรนัลโดเองเนี่ยกล่าวกับมอร์แกนสำหรับฟุตบอลโลกนะครับทีมชาติโปรตุเกสจะจัดอยู่ในกลุ่ม เอช นะครับ ซึ่งร่วมกับกาหน้าอุรุกวัยและก็เกาหลีใต้โดยมีคิวลงประเดิมนัดแรกนะครับกับกาหน้าในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยครับ เอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ